เลยอะ
อืม
แม่กินตับแต่กากมันกินอะ
อืม อร่อยเลย
ฮะ
อร่อยเลย
อืม อะไร
นี่คนเดินออกกำลัง
แม่ไม่ออกไปมั้งเหรอ ฮะ
อืม ปั่นจักรยานไปแล้วจะให้เอา สองตัวนี้ไปอ่ะไปได้วันเนี้ย
พ่อไปเดินรับลมบ้างไง
อืมกลัวหนาว
อืม
กลัวหนาวแต่ก็
ใครกลัวใครหนาว
แม่กลัวหนาว
อืม
กลัวตัวเองหนาวไม่ได้กลัวแมวหนาว
อืม
วันนี้ดูหน้าตาดีขึ้นกว่าเมื่อวานนะ
ใช่ครับแต่ว่ายังไม่หาย
อืมรู้แล้วมันยังไม่หายสนิทหรอก มันต้องนอนเยอะๆอย่างที่แม่บอกนอนแล้วกินน้ำเยอะ
น้ำนี่คือกินเยอะแล้ว
ๆอืม นอนเนี่ยขาดนอน ที่ฟิล์มป่วยเนี่ยเพราะฟิล์มอดนอนนั่นแหละคือนอนดึก แล้วไปทัวร์ล้มตัวลงนอนนอนไม่หลับอีกมันก็เลยมันก็เลยทำให้พักผ่อนน้อยก็เลยป่วยเนี่ย
ครับ โดนบ่นละ อืม ข้าวเย็นครับ กินข้าวเย็นอยู่
อ้าวไลฟ์อยู่อ่ะ
ใช่
อ้าวไม่รู้
ทำไมไลฟ์อยู่แต่ไม่บ่นเหรอ
อืม
ทำไมอ่ะกลัวเขารู้เหรอว่าชีวิตจริงมันไง
ใช่
กลัวเขารู้เหรอว่าตัวเองขี้บ่นแค่ไหน
โอ้ย ยังน้อยกว่าลูกชายค่ะ ลูกชายนี่ห้าเท่าสิบเท่าเลย
ลูกชายขี้บ่นเหรอ
ขี้บ่นสุด
ทำไมลูกชายเป็นไง
ๆขี้บ่นสุด
บ่นยังไงล่ะพูดสิ
ๆเป็นคนเนียบมาก เนียบตลอดเวลา
อืม
เนียบตลอดเวลา
ชายขี้บ่นเหรอผมว่าผมว่าตัวเองก็ไม่ได้ไม่ได้ขี้บ่นนะลูกชายคนโตเปล่า หืม
ลูกชายคนโตน่ารักไม่คิดบ่นหรอก
แล้วทำไมไม่ย้ายบ้านไปอยู่ลูกชายคนโตเลยอ่ะ
ลูกชายคนโตบอกแล้ว
ว่า
ถ้าเขาไล่ถ้าเขาไล่แม่แม่มาอยู่กับนี่เลยนะก็บอกว่า
อืมโอ้ไม่บอกอ่ะจะได้ไล่ไปตั้งนานแล้ว
แล้วถ้าเขาไล่แม่มาอยู่นี่เลยนะ
เอาทำไมบอกช้าจังเลยอ่ะจะได้แบบเออไล่ไปอยู่ลูกชายคนโตนานละ อยู่หลังๆนี่พูดอะไรก็หาว่าบ่นพูดอะไรไม่ได้เลยเนาะ ทำไมเขาไม่รับไปอยู่ด้วยล่ะ อืมทำไมเขาไม่รับไปอยู่ด้วยสักทีอ่ะ
บอกว่า มันไกลสระบุรี
โว้ยสระบุรีแค่ปากซอย
อืม อยู่นี่ใกล้สระบุรี
เขาอ้างเขาอะ
อืม
เขาอ้างว่าเอาเห็นไหม
ใช่
เขาคนไม่จริงนะ เขาคนไม่จริงผมมันคนจริง
เดี๋ยวถ้าบ้านนี้เขาไล่แม่ก็ไปอยู่บ้านโน้นพอไปอยู่บ้านโน้นแล้วบ้านโน้นไล่ก็มาอยู่บ้านนี้
เขาไล่เขามีบ้านนี้เห็นปะ เป็นคนกี่บ้านเนี่ย
<laughs> อืมแม่มันต้องมีบ้านของแม่เองเลยสบายมากเลย
ดีเนาะชีวิต ค่าน้ำค่าไฟก็ไม่ต้องเสีย
เพราะว่าแม่อยู่เกาะ เกาะลูกกิน
อืมระวังโดนลูกไปเอาลูกเอาไปปล่อยเกาะบ้างนะ
ลูกก็ไปปล่อยทีอยู่แล้วปล่อยเกาะที่ญี่ปุ่น
ปล่อยอะไร ปล่อยอะไรเดินตามต้อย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 หึ
ลูกก็ไปปล่อยเกาะที่ญี่ปุ่นลูกบอกว่า ถ้าถ้าหลงนี่แม่กลับไม่ได้แน่ๆเลยเนี่ย
ใช่เอาไปปล่อยเบื่อแม่เมื่อไหร่ให้เอาไปปล่อยญี่ปุ่นนะฮะเพราะว่ารถไฟจะนั่งยากนิดนึงคุณแม่ก็จะกลับบ้านกลับไม่ถูก อันนี้หยอกเล่นนะคุยกันคุยกันสนุกสนุกลดดราม่านะฮะ อืม เราคุยกันแบบเอาเอา enjoy enjoy อืม ข้าวเย็นครับ เป็นมื้อที่สองของวันเพราะว่า ตื่นสาย หายดีแล้วไหมยังไม่หายสนิทครับ ซื้อไก่ทอดแถวนี้มากินได้นะครับแล้วก็ เอาสาหร่ายมาคลุก แล้วก็เอาข้าวจากเมื่อวานที่แฟนคลับซื้อมาให้มาคลุกกิน ชอบกินข้าวญี่ปุ่นมาก แล้วเมื่อวันบ้านแฟนคลับเขาซื้ออาหารญี่ปุ่นมาให้แล้วข้าวมันเหลือเราก็เลยเก็บมาเรามากินวันนี้ต่อ ยังไม่ได้ซ้อมเลยครับละครเวทีเดี๋ยวเริ่มสิ้นเดือนนี้ เมื่อวานเราเจอกันปะไม่ได้เจอไง ปกติเราไม่ได้เจอเพราะมองไม่เห็น ถ้าไม่ต่อเก้าอี้ก็คือมองไม่เห็นหรอก ตัวจริงกลัวผีไหมกลัวครับ เดือนนี้จะได้เจอกันอีกไหมอยากเจอไหมครับ เดือนหน้าอยากเจอไหม อยากเจอก็ต้องมามาเจอนะครับ ไม่สบายใช่ครับ มีบวงสรวงละครเวทีไหมไม่น่าเขาบวงสรวงกันไหมปกติไม่รู้อะ อาจจะมีการไหว้ครับแต่ว่าไม่น่าไม่น่าบวงสรวงจุดุ้งให้ส่งอะไรมา ให้ส่งอะไรมา ยังไม่หายเลยครับ ยังป่วยอยู่เลยครับแต่ว่าอาการดีขึ้นนะ แค่ยังไม่หาย อย่าลืมซื้อบัตรมาดูกันได้นะครับเริ่มแสดงนะครับวันที่หกมีนาคมเป็นต้นไปจนถึงช่วงประมาณปลายเดือน หน้าสิบเก้าเท่าสี่สิบเก้าคืออะไรนะ กินยาเยอะไหมก็เยอะประมาณนึงนะฮะ พวกนี้กินอร่อยมากเลย อืมหน้าสี่สิบเก้าเข่าสี่สิบเก้าเอ้ยแรงมากเลยอะ ตอนนี้นะบัตรขายแล้วนะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ ก็ ไป ซื้อบัตรกันได้ ไปดูที่นั่งดูรอบได้ครับ ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ราคาบัตรจะไม่ได้ เจอกันรอบสุดท้ายนะครับคุณฝ้าย อาวานตัวเองเจอเราไหมเจอสิเต็งใส่เต็งใส่เสื้อสีชมพูฮูดฮูดสีชมพู พี่อายุเท่าพี่ตาอู่ใช่ครับ เป็นเพื่อนกันอายุรุ่นเดียวกันครับ รุ่นเดียวกับตาอู่ ให้เราไปกี่รอบเราเรามีตังค์เท่าไหร่เราซื้อเราซื้อมาดูให้หมดเลยดีกว่า แต่ถ้าเงินเหลือมากก็เปย์เราได้นะ อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่แล้วต้าอู่อายุเท่าไหร่ครับผมก็อายุเท่านั้นแหละ ยี่สิบห้า ละครเวทีน่ากลัวไหมผมว่าน่ากลัวนะแต่ว่าผมว่าสนุก แต่ว่าอายุน้อยกว่าออฟโรดให้อายุเท่าต้าอู่แต่ว่าน้อยกว่าออฟโรด When are you doing I eat eating the rice with fried chicken ต้าอู่อายุเท่าอายุยี่สิบเจ็ดเท่าต้าอู่ครับแต่ว่าเป็นน้องของออฟโรดอีกทีหนึ่ง ใช่ไหมใช่ เข้าเกมนะปฏิหารย์มากขอบคุณมากเลยครับ เราจะกินแห้งเลยวันนี้นะแต่ว่าไม่ค่อยสบาย ไม่เป็นมันตลกเหรอเล่นอยู่ อย่าเล่นอยู่ เป็นจอเวียดนามฟัน เริ่มซ้อมเมื่อไหร่สิ้นเดือนครับออฟโรดบอกพี่ฟิล์มสิบแปดสิบเก้าใช่ใช่ เป็นน้องออฟโรดอีกทีหนึ่งแต่ออฟโรดเรียกว่าพี่ครับ
หนูเอาน้ำไหมลูก
มีในนี้นะครับแม่ แม่ไปเลยครับเอาเอาเด็กๆขึ้นรถ
ได้ได้ได้
เฮ้ยแต่มันไม่ใส่ปลอกคออยู่อะใส่เป็นปะ
เดี๋ยวจะลองใส่ดู
<laughs> เอาออกไปเล่นแบบฟ้ามืดแล้วแม่ค่อยกลับมาก็ได้นี่มันกี่โมงแล้ว แต่แต่ก็จะมืดแล้วนะแม่
ครับ
ทันไหมทันไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน แม่กรอกน้ำอยู่
เลี้ยงแมวครับ ใช่ คุณแม่คุณแม่เขา คุณแม่เขาชอบหมกตัวอยู่บ้านก็เลยแบบ พยายามหากิจกรรมให้เขาว่าออกไปนอกบ้านให้ไปเจอเพื่อนบ้านบ้าง ให้แบบให้ไปเดินเล่นบ้าง ก็เลยหลอกล่อด้วยกันเอาให้สาวๆเนี่ย ให้ให้คุณแม่เอาสาวๆเนี่ยออกไปเดินเล่น
เดี๋ยวแม่ไปเอาโทรศัพท์เอากระเป๋าใส่โทรศัพท์
เอากระเป๋าไปทำไมอ่ะ
เอาใส่โทรศัพท์
รถเข็นมันเสียบกระเป๋าได้ไอ้เสียบโทรศัพท์ได้
กลับมาแป๊บนึง
เราไปแค่โทรศัพท์ก็พอแล้วครับแม่ ใช่ครับ ไปดูละครของเดี๋ยวจะโดนผีหลอกไหม โดนหลอกด้วยกันทั้งโรงครับ มีลูกตัวโปรดไหมครับทางบ้านใช่เลย มีโปรเจกต์อะไรที่กำลังจะมาถึงมีครับมีละครเวทีเนาะ ซื้อบัตรเข้ามาดูกันได้นะครับ ได้ทางมัมหมี่โอนเท่าไหร่อ่ะ อยากให้มีละครกับออฟโรด ท่านเธออยากทำงานกับต้าอู่ออฟโรดมากเลยน้องเก่งมาก น่าจะสนุก ซีรีส์เขายังขาดตัวละครอยู่ไหมครับเดี๋ยวแบบเผื่อผมไปรับเชิญ อืมถ้าคุณนเรศเหรอครับดูพายุทราย เจอกันสิบสี่ครับคุณเจี๊ยบ กินข้าวอยู่ครับร้องเพลงไม่ได้ตอนนี้ ชอบพี่รันด้วยเหรอแม่
พี่รัฐมันอยู่ตรง
ฮะ
พี่รัฐมันอยู่ข้างล่างอยู่ตรงไอ้ตรงนี้อยู่แล้ว
อืม ไปเถอะก่อนที่ฟ้าจะมืดนะ
อ๋อแล้วไปดีแล้วล่ะ
ไม่ใช่ยุงมันจะกัดแม่ไม่ใช่
อ๋อเดี๋ยวก็ใส่รองเท้า
มืดกว่านี้มันหลอกไปไม่ได้แล้วนะครับ หนาว รู้สึกว่าวันนี้อากาศอุ่นขึ้นแต่ก็ยังหนาวอยู่ดียังไม่หายปวดเลย อร่อย แจมเจอแมวยังยังครับ ผมก็ยังไม่เจอนกหนึ่ง ช่วงนี้นี่ใส่ฮู้ด ทำคอใหม่ขายดีปะ ทำคอใหม่ไหมสนใจปะ
ไม่เป็นรัดมันแต่ก็ไปมัด
แม่เอาของข้างในมีอะไรอ่ะข้างในรถเข็นนะครับแม่
ไม่ ไม่มีไม่ ไม่มีอะไรมีแต่เกาะคอม
อ่าโอเคใส่สายจูงเป็นไหมน่ะ
เนี่ยก็ใส่จุงอยู่ในเนี้ย เนี่ยโทรศัพท์ไม่เป็นไรนะ
อ้าว อยู่บนโซฟาเบ้าเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงแถวๆนู้นน่ะ
อืม
เพิ่งเอาลงมาถามว่าโทรศัพท์ตัวเองอยู่ไหน ทำไมแม่ฮูดนี่มันต้องใส่แบบหนาๆเลย แม่งั้นใส่ไปก็ไม่อุ่นเนาะ เสื้อกล้ามใครใส่อ่ะคุณจ๊บ น่ากับผมนะไม่มีใครใส่ได้ละ ถ้าสองสาวเจอกันได้ต้องทำประกันไหม ทำประกันให้สองสาวเหรอ อาหารซื้อครับ ช่วงนี้ขี้เกียจทำอาหารถ้ามีเวลาไม่ป่วยด้วย อยากกินอะไรที่มันแบบรู้สึก กินแล้วหิวใจ เนี่ยครับ ไม่เป็นไรครับกันดั้มไม่ต้องทำประกันก็ได้เพราะว่ากันดั้มไม่ใช่ลูกเรา มันเป็นหน้าที่ของพ่อเขา เราไม่เกี่ยว น้องทำหมันมาเป็นไงบ้างน้องก็ น้องก็น่ารักขึ้นครับ ทุกคนบอกว่าทำหมันมาเสร็จน้องจะนิ่งแต่ด้วยความที่มอนเล่เป็นแมวที่ หยิ่งหยิ่งยโสอยู่แล้ว ไม่นิ่งๆไม่ค่อยเล่นกับใครก็คือกลายเป็นว่า อ้อนขึ้นงงไหม อยากเห็นพี่ฟิล์มรับบทพระที่ท้าทายโกนหัวโกนคิ้วจริงมันท้าทายตรงไหนครับก็แค่โกนหัวโกนคิ้ว ได้เป็นพระจริงๆแล้วไม่มีบทอะไรให้เล่นแต่ว่าต้องโกนหัวโกนคิ้วขอไม่เล่นแล้วกันนะ แต่ถ้ามันเป็นอะไรที่มันสนุกสนุกแล้วมันต้องโกนหัวโกนคิ้วจริงเนี่ยทำได้ทำให้ได้ไม่ติดเลย อืม สมองหาเมื่อกี้อ่านไปแล้วคิดว่ากำลังจะตอบว่าอะไรอ้าวลืมว่าเขาถามว่าอะไรล่ะ ไก่ทอดผู้พันไหมไม่ใช่ครับไม่ใช่ไก่ทอดผู้พันร้านอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ ตอนนี้ต้องทำหมันไหมตอนนี้ มองเรียกกินเก่งขึ้นครับ จริงๆมอลลี่ตอนนี้ก็ควรจะทำด้วยแต่ว่าผมอยากจะเก็บเขาไว้ เขาไม่เขาให้เขามีเด็กให้มีลูกสักคอกหนึ่งแต่ว่าดูสภาพสภาพตัวเองก่อนว่าเลี้ยงไหวไหม มีคนเจอผมที่เจแปนเหรอ คนนี้มีเคยเคย อยากกินน้ำไม่เพียงหรอที่ใหม่ อ๋อนานนั้นเหรออร่อย ตอนนั้นของกินเยอะมากเลยครับ ผอมลงไปไม่ผอมครับอ้วนขึ้นอ้วนเลยคืออ้วนเอาอ้วนเอา เป็นหวัดไหมไม่ใช่ครับเป็นไข้หวัดเป็นไข้ด้วยไม่ใช่เป็นหวัดนี่คืออาการดีขึ้นแล้ว แต่ว่ายังไม่หาย คิดถึงครับคุณเอ๋ เออไม่หยั่งไปไหน ทำไมอ่ะ
สายจูงมันน่ะมีอยู่เส้นเดียวอยู่กับแม่ถ้าจะเอาออกวางตรงนี้
อยู่ข้างๆรถเข็นหรือเปล่าซอกข้างๆอ่ะ
แม่ดูแล้วก็ข้างๆมันมีอันเดียวอ่ะ
อืม เปิดไฟไหมจะได้แม่ครับหาในที่มืดมันจะเจอหาเจอไหมอ่ะ ไม่เปิดไฟหาสิ
ไม่มีอ่า
ขอบคุณครับ อ้วนเหรอครับ อืมมาเจอกันอีกสิพี่มารีมาหาบ่อยๆสิครับ แม่ไปกับใครไปคนเดียวครับ พี่พิมกินอะไรกินข้าวกับ สาหร่ายแล้วก็ไก่ทอดครับ สวยครับผม แฮมมี่มีอะไรจะบอกว่าไงแฮมมี่ อะไรนะ หน้าตาเหมือนดาราคนหนึ่งมากจำชื่อพี่เขาไม่ได้ พี่เขาชื่ออะไรครับ ไปดูว่าพี่เขาชื่ออะไร อืมเออ กินแซ่บ เอาเมื่อความเวทียังยังครับ ใส่ฮูดแอดดิก ถ้าใครที่หนาวก็แนะนำครับ หน้าเหมือนฟิล์มเนาะ โอ้ยบินโตสวัสดีจ้ะ สวัสดีบินโตนะครับ เริ่มซ้อมหรือยังยังครับแต่สิ้นเดือนนี้ซ้อมละ สวัสดีครับคุณหนิงครับ ตอนนี้แม่กำลังน่าจะตบตีกับถ่ายของคอยกับลูกสาวอยู่นะฮะ ใช่อยากทำคอนเทนต์กินอ่ะ กินแบบกินมุมมาม เป็นแบบคนกินข้าวอ่ะ แม่แม่เอาแม่เอาดารากินข้าว ที่อ้อนขึ้นครับ ยอมให้จับตัวมากขึ้น Can you speak Myanmar มิงกะลาบา อุ้ยมีคนเปิดมาได้ไหม
ได้
เดี๋ยวให้ดู ทำไมขาโจงเป็นงั้นน่ะ
ทั้งมันทั้งมัน
อืม
ปล่อยมัน
ทำไมคล้องอย่างนั้นอ่ะไปคล้องเลยก็คล้องกับซิปด้วยว่ะ
ไม่เป็นไร
ไปไป
ให้มันหยุดแต่มันก็หยุดแล้วล่ะมันรีมันไม่กระดุกกระดิก
อืมครั้งที่แล้วมันก็โดดนะ
เออ ไปลูกไป
นี่นี่นี่ นี่สวยไหม
เอ๋
ตาเอ๋
จะเอ๋ มอลลี่เอ
ตาเอ๋ก่อนเลยตาเอ๋ ตาเอ๋
จะเอ๋ลูก
ตาเอ๋ลูกตาเอ๋
ไปก่อนนะไปก่อนนะเดี๋ยวมันจะมืด
ดารา
เดี๋ยวมันจะมืดนะคะ
ดาราทั้งสอง
ออกไปเดินละ
อืมแม่ไม่ใส่รองเท้าแตะไปเหรอ
ไม่มันเดินไม่สะดวกใส่รองเท้าแตะก็ได้แต่มันจะเดินไม่สะดวกไงเราจะได้ออกกำลังเดินด้วย
อ่ะ มาเดี๋ยวผมทำให้
อ่ะทำยังไง
แล้วถือกล้องไว้ถือกล้องไว้
อ่ะ
ถือโทรศัพท์ไว้ ลงฝั่งนี้ง่ายกว่าตรงนั้นมันเป็นดิน
อ๋อ อ่ะ
ไม่เป็นไร
เอามาสองแมว
อ่ะ
อ่าไปได้ เดินไปเที่ยวได้แล้ว
อีกคนจะไปเที่ยวแล้วอ่ะ หนูเอาหนูไปไหนอ่ะ
เราจะไปเที่ยว
เอาหนูไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวได้ยินเสียงหมานะแม่ต้องปิดหนูนะ <laughs> แม่กลัวหนูกระโดด
เอาหนู อืมเอาหนูไปไหนไม่โดด
หนูกระโดดหลุดแล้วยุ่งเลย
เดี๋ยวนะ
ย่าเอาไม่ไหว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ไปทางนี้แม่ไม่ไปทางนู้น
ไม่ใช่รู้แล้วผมจะดูว่าแม่ใส่ถูกไหม
ไม่เป็นไรแป๊บเดียว
ไม่ใช่ มันเวลามันกระโดดมันจะหลุดไหม
ไม่รูดล็อกคอกับล็อกที่หลังอืม
แล้วตัวนี้อ่ะอยู่ไหน
นี่ล็อกนี่นี่เอาล็อกหน้า
แล้วใส่ไปไหนอ่ะ
สายอยู่นี่แหละไอ้นั่นทำถูกเอาปล่อยปล่อยเลยเลยจะไปละ
อ๋อใส่นอนทับอยู่ ไม่ใช่ผมจะดูก่อนขอดูก่อนว่าทำถูกใช่ไหม แล้วมันล็อกตรงไหนอ่ะ
ทำถูก เอาหน้าแม่ทำถูก
แป๊บนึงนะถือไว้ถือไว้ไม่เอาธนาไม่เอา
อืม
สายนี้มันอยู่ไหน
นี่ไง นี่
เออ
มันผิดไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องมาซีเรียสมันมันอยู่ได้แค่นั้นอ่ะโอเคโอเค อ่ะ อย่าหัวเราะอย่าหัวเราะ
เนี่ยนะเดี๋ยวเขา เขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวเราขี้บ่นนะ
หัวเราะ
บอกว่าเราขี้บ่น ไฟปะล่ะไฟปะล่ะเดี๋ยวจะไฟเขาปะล่ะเดี๋ยวจะปล่อยไป เดี๋ยวจะปล่อยไปไฟเขาเลยนะ เดี๋ยวจะปล่อยไปไฟเขาเลยนะไปปะ ไฟปะล่ะไฟปะล่ะเดี๋ยวจะไฟเขาปะล่ะเดี๋ยวจะปล่อยไปไฟเขาเลยนะไปปะ เออลืมลืม ลืมว่ามันต้องต่อ Wi-Fi <laughs> ลืมขอโทษครับ อืม มาแล้วมาแล้ว อืม กินข้าวดีกว่านะครับ